ต่อคิวกันยาวมากแล้วนี่คือ161พามาดูห้องซักรีด ซักรีด
คอมพิวโต
ว้าว อันนี้เป็นเครื่องซักผ้า
ก่อนนะ
yes ได้ปะ
นั่นอะไรนะ
อ๋อ โอเค เราก็จะกด
ว้าว
ก็จะได้เสื้อผ้าออกมาเลย นี่
หืม
ที่นี่เราสามารถร้อนปะ
อุ่นเลยอะ
เดี๋ยวนะ
เป็นแห้งเลยอะ แห้งเลย
แห้งเลยใช่ไหม ก็คือว่าถ้ามาที่นี่ก็ซักผ้าฟรีได้เลย ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะเลยค่ะ
เยี่ยม
แห้งเรียบร้อยเนาะ
อืม
เยี่ยมเลย ไม่ต้องตากว้าหลวง
เอ้ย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 
อันนี้เป็น rate ราคาทุกคนถ้าสมมติเราส่วนใหญ่เราก็จะแบบน้อยกว่า3กิโลอยู่ที่600เยน อันนี้1กิโล500จริงๆแบบว่าราคาใกล้กันมากเลยอะสองอันเนี้ย อ๋อ อันนี้ wash and dry ใช่ปะอันนี้ wash อย่างเดียว อันนี้ อ๋อ ถ้าแบบมันยังไม่แห้งก็
อืม
อันนี้เพิ่มได้ นี่ทุกคน เครื่องที่นี่ดีมากเลย ตอนนี้หิมะตกเบาๆนะคะในเมือง แต่เรากำลังจะไปกิน เรา
ฮิโมะเอาไม่ใช่
หิโมะ <laughs> เรากำลังจะไปกินซูชิสายพาน ไม่รู้จะได้กินกี่โมงเพราะว่าคิวก็น่าจะยาว แล้ววันนี้ในเมืองคือหิมะตกเบาๆ แต่เมื่อวานตรงฟูโรโนะคือหิมะตกตกแบบรุนแรง วันนี้อากาศก็ไม่ได้เย็นมากกำลังดี แต่งตัวเป็นสาวโคเรียทุกวัน <laughs> อยู่ญี่ปุ่น
-3 -2
เอ้า วันนี้-2เลยเหรอ
มันเย็นมากนะเพียงแต่ว่าเราเก็บความอุ่นมาแล้วจากข้างใน
จริงเหรอ เออใช่เพ
แล้ว HEATTECH มันเก็บอยู่
ราะเราอะใส่เสื้อผ้าหนากันแบบหลายชั้นอะจริงๆประมาณแบบมี Heattech แล้วก็มี middle layer แล้วข้างนอกก็จะเป็นตัวแบบเสื้อแบบกันลมกันหิมะนี่-2องศาของจริง ดูคุณเขาสิอันนะ
ไอ้ยะ
ภาษาอะไรอะ ลงมารถไฟฟ้าใต้ดินแล้วใช่ไหม เราก็จะไปโทโฮ เราจะไปโทโฮไลน์
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะไปลงที่ซัปโปโรนะ
ไม่ใช่
นั่งไปหนึ่งสถานีจากโอโดริ
ไม่ใช่ตรงซัปโปโรตรงนี้
ฮะ
ฮิกาชิคุยาคุโช
อ้าว <laughs> มั่วไปหมดเลยเราไม่ได้ลงอีกกี่สถานีนะ
สาม
สามโอเค อาจจะต้องไปต่อคิวนิดนึงเพราะว่าคนเยอะ ไปลงอันนี้ ก็คือนั่งอีกสามสถานี หิมะกองหนามากเลยวันนี้ แล้วแบบตกมาเป็นละอองเลย นึกถึงฟูโรโนะเมื่อวานเลย โอ้ย เราจะแข็งตายกันไหมทุกคน สภาพไปทางไหนคะคุณ <laughs> ผมชี้ หิมะเข้าหน้า <laughs> ไอ้ลื่น <laughs> หิมะแต่เช้าเลยทุกคนวันนี้ที่ซัปโปโรหิมะตก แต่ว่าเมื่อวานไปฟูโรโนะตกหนักกว่านี้ แต่จริงๆตั้งแต่มาซัปโปโรก็เพิ่งจะเจอหิมะตกวันนี้นะ แล้วถนนมันก็ลื่น
เมื่อกี้ลมพัด ขาวพอง
เขาพ่นเลย เขาพ่นเลยนะ เมื่อกี้ตอนเดินข้ามถนนมาเจอคุณยายเขาโรยอะไรไม่รู้บนพื้นถนน เราก็มองไปมองมามันก็คือหิน ซึ่งมันเป็นการช่วยให้ตัวเองอ่ะไม่ล้ม แล้วก็คุณยายน่ารักคือช่วยคนอื่นด้วย ดีเนาะเขาเหมือนแบบว่าถือหินเม็ดแบบเม็ดเล็กๆมากเลยทุกคน มันเหมือนทีแรกเรานึกว่าเป็นอาหารปลาเว้ย แต่ไม่ใช่ แล้วเขาก็แบบ ทำอย่างเงี้ย โยนโยนโยนให้มันกระจายกระจายบนพื้นหิมะมันจะได้ไม่ลื่น ดีเหมือนกันเนาะ ทุกคนถ้าหิมะตกแบบนี้มันจะสามารถเตะได้นะ เป็นปืนๆนี่ไงนี่ไง
โดนอีกแล้ว
มันจะเป็นปุยอยู่อย่างเงี้ย <laughs> มันจะ
แต่มันไม่ powder เหมือนที่ฟูรานโนะ
นี่ อ้าว ไม่เห็นขาตัวเอง
ทำไมเหมือนเด็กจังเลยวะ
ร้านอยู่ตรงนี้ทุกคน ถึงสักที เดินมาไกลอยู่นะ นี่คือคนที่รออยู่ทุกคน ร้านดังในตำนาน ได้คิวแล้วทุกคน ต่อคิวกันยาวมาก แล้วนี่คือ161 ได้กินกี่โมงเนี่ย บ้าบอ โอ้ ตอนนี้คือแบบเรามาเอาคิวตอนประมาณเที่ยง 43จริงๆเราควรมาตั้งแต่ตี 5หยอก เมื่อกี้เราบอกว่ามันไม่หนักตอนเนี้ยตกเป็นฝนเลย หิมะตกเป็นฝนเลยทุกคนต้องเข้ามาหลบก่อน ตอนนี้เปลี่ยนใจมากินยากินิกุ ข้างๆแทนค่ะเพราะว่าร้านนู้นแบบคนเยอะมาก ซึ่งอันนี้เราแค่32ไม่ดิ มันมีแค่32คิว แต่ว่า ก่อนหน้านั้นก็20กว่าแล้ว น่าจะได้กินกว่า ร้านเมื่อกี้ทนไม่ไหวประมาณแบบ161คิว แล้วก่อนหน้าก็ได้แค่50กว่าอยู่นะซึ่งนั้นเราน่าจะหิวตายกันค่ะ ได้คิวสักที ใส่เสื้อตัวนี้แล้วดูตัวแบบใหญ่มากเพราะว่าเสื้อมันตัวใหญ่ ความยากของร้านนี้ก็คือว่าพนักงานไม่พูดภาษาอังกฤษเลยทุกคน แม้แต่ตอนที่เรียกคิวก็คือแบบพูดอะไรก็ไม่รู้ ก็ต้องเดาเองว่าเขาเรียกเราใช่ป่าวะ อันนี้ซอสอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นพอนสึเอ้ยไม่ใช่พอนสึอะไรนะซอสงาปะ แล้วก็เป็นซอสแบบนี้ อะไรก็ไม่รู้เลยอันเนี้ย อันนี้คือไม่รู้จักจริง อุ้ยแล้วมันมากเลย
เอากระดาษซับมัน
คืออะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้งา อันนี้อะไร อืม อันนี้เปรี้ยวๆหน่อยแล้วที่นี่เขาก็จะมีเป็นแบบนี้พริกแดงๆไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็นโคชูจังปะ อย่างเงี้ย อันนี้คือชื่อร้าน เล็กๆตรงนี้ อ่านว่าโฮ โทอะไรวะ โฮคุจุ ยากินิกุอะไรไม่รู้จักอย่างหนึ่ง อ่านยากจุงเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นทุกคนขออภัยด้วย นี่ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น
คือลิ้นวัวเหรอ
ลิ้นอันนั้นอะลิ้น ทุกคนอาหารมาแล้ว จะบอกว่าสลัดเขาแบบ <laughs> เบิ่มเริ่มเลยอะทุกคน เดี๋ยวชิมสลัด อร่อยกว่ากะหล่ำ นี่เพิ่งเห็นว่า คือเขาเอามาให้ทีหลัง แล้วก็อันนี้เป็นแบบเข้มข้น ไม่รู้อันไหนอร่อย ใส่ให้หมด นี่ อันนี้เป็นซุปไข่ สลัดผักก็คือกรอบมาก สลัดผักกรอบมากจริง แล้วก็อร่อย อันนี้น่าจะได้ละลิ้นวัว
จิ้มอะไรดีวะ
<laughs> น้ำจิ้มเยอะจนงงว่าควรจะจิ้มอันไหน แล้วเขามีมันหมูให้ด้วยนะ ตรงเนี้ย
เอามาใส่
มันจะไฟลุกปะ เอาแบบถูๆ เอาแล้วก็มีมะนาวให้ด้วยนะ
อร่อยดีนะ
เดี๋ยวเราจะลองลิ้นวัวกับ เขือซอสสักอย่าง <laughs> ไฟลุก เนาะอันนี้จะเหมือนกะหล่ำคลุกน้ำมันงา แต่อร่อยกว่า เนื้อวากิว วากิวอร่อยนะ
ลิ้นหมดแล้ว
เอาอีกว่าตอนนี้เรา plan ว่ากินอันนี้นิดเดียว เราไปต่อซูชิกัน ซุปไข่ก็อร่อยเอาจริงร้านนี้อร่อยนะแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นเข้ามาร้านนี้ จะเป็นแบบ ผู้ใหญ่เลยอะ
ใช่
วัยรุ่นจะไปกองอยู่ที่ร้านซูชิสายพานแทน ต้องให้กิมจิน้อยจังเป็นการกินกันแบบงงๆมากแต่ว่าร้านนี้ อร่อย recommend ราคาก็เซตละ1,000 กว่าเยนนะพวกเนื้อย่างอะประมาณ 300-400ประมาณนั้น เมนูนี้คืออร่อยจริงๆทุกคนเราจะไปหาทำ ลิ้นวัวเอามาอีกแล้ว อันนี้ประมาณ 1,460 เยนนะคะทุกคนได้หนึ่งจานเล็กๆ อร่อยมากก็จะมีเซตก่อนหน้านี้ที่เป็นวากิว เราสั่งไปแบบเขาบอกว่าเป็นโนหนึ่งของร้านนี้ ประมาณ 1,200 เยน แต่บวกเพิ่มข้าวอะไรเข้าไปเงี้ยนิดหน่อยก็ประมาณไม่เกิน 2,000 เยนต่อเซต เราอยากรู้วิธีการทำให้ก้านคะน้ามันกรอบแล้วก็อร่อย คือก้านคะน้าที่นี่อร่อยมากเลย
เราควรหยุดแค่นี้หรือเราควรไปต่อ
หยุดแค่นี้เถอะ <laughs> เดี๋ยวซูชิเราจะไม่รอดแล้วอ่ะเผื่อไปเจอของอร่อยกว่าทำไง เสียดายที่แบบว่าไม่ได้เก็บท้องไว้อะแล้วมันไม่ได้กินง่ายๆนะทีนี้ จริง ๆ วันนี้เรามีแผนจะไปโอตารุกัน แต่ว่าอีนี่คือไม่ไหว เพราะเมื่อวานไปลุยหิมะมาแล้วเหมือนจะป่วย ก็เลยเปลี่ยนแผนนิดนึงว่าเดี๋ยวสลับสลับกัน เพราะว่าถ้าเราไปแบบออกเช้าทุกวันเจอหิมะนั่งวันก็คือไม่รอดแน่นอน วันนี้เลยขออยู่ในเมืองแล้วก็ตะลุยหาของกินนะคะ กินแล้วเหมือนล่องลอย กินกับน้ำสลัดอร่อย เราเจอก้านคะน้าแล้วทุกคน อันนี้คืออร่อยอ่ะ ทำยังไงให้มันกรอบ อร่อยเวอร์ หิมะข้างนอกคือแบบว่าหนักหน่วงมากทุกคน ตกแบบไม่หยุดเลย เสื้อตัวนี้มันทำให้เราดูพองมากเลยอะ ใหญ่มาก จริงมันต้องแบบอย่างนี้ลงใช่ป่ะแต่พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บอะหนูอ้วนมากเลย หนาวแล้วก็อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้นะคะ ตอนที่อยู่ในหิมะ หรืออากาศข้างนอกแล้วนะคือครอบหูแล้วแบบ อุ่น อุ่นสบายเลย เรายังไม่ได้ทำแบบว่า get ready with me ให้ดูเลยการมาเที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่า อากาศมันหนาวทุกคนจะได้รู้ว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง เราใส่ประมาณ3ชั้นข้างในจะมี Heattech ข้างนอกจะเป็น middle layer ก็จะเป็นเสื้อไหมพรมอุ่นๆ ก็ตามด้วยนี่ น้ำเปล่าที่นี่เขาจะให้ฟรีเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่จะมีบางร้านที่แบบว่า ต้องสั่งอย่างเช่นสั่งชาสั่งอะไรอย่างนี้แทนแต่ก็คิดเงินนะประมาณ200-300 เยนต่อแก้วอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้หนาวจะบอกว่าห้องน้ำบางที่อ่ะก็จะเป็นน้ำอุ่นบางที่ก็จะเป็นน้ำเย็นซึ่งมันจะเย็นเจี๊ยบทุกคนเย็นแบบ เข้าใจอากาศที่ข้างนอกมันติดลบปะแล้วโดนน้ำเย็น มือแทบจะแบบ เหมือนแช่แข็ง แล้วก็จะบอกว่าเสื้อที่เนี่ยเราซื้อของ Uniqlo นะทุกคนจะ หาที่เป็นแบบมันบอกว่าเป็น ว่าอะไรเทคอะตัวเนี้ยมันจะกันลมกันหิมะก็ ตัวละประมาณ1,000 กว่าบาทถูกกว่าที่ไทยมากที่ไทยเราซื้อแบบธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่กันหิมะก็ 4-5,000แล้วมั้งใครจะมาเที่ยวมาซื้อที่นี่ได้นะ ค่าความเสียหายของมื้อนี้คือ 5,621 เยนก็ประมาณ 1,200 กว่าบาท ตกประมาณ 600 บาทต่อคนก็ถือว่าโอเคกว่าวันก่อนๆ วันแรกๆที่มาคือคนละพันกว่าต่อมื้อ หรือเพราะเราตั้งใจว่าจะกินน้อยวะ เออ เป็นไปได้ไหม เพราะเราอยากกินซูชิแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินแต่ข้างนอกหนาวมากเอ้ยหิมะหยุดตกแล้วนี่
อืม
แต่ว่ามันหนาวกว่าตอนที่หิมะตกเยอะ <laughs> หนาวแบบเยือก นี่ใส่ถุงมือแล้วนะทุกคน เพราะว่าไม่ไหวจริง อาย
อยากลองไปโมเรนุมะ
โอ้ย
ปาร์ค
คือ มูเรนุมะเหรอชื่อนี้
ใช่
สวนสาธารณะเหรอได้ ตอนนี้คือจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยแล้วทุกคน คือข้างนอกอากาศมันแบบโหดร้ายมากอะ
น้องหน่อยนะ
เอาชาเขียวร้อนใช่
อันนี้
มันเหมือนกัน ซึ่งมันแบบ ไปต่อไม่ไหว <laughs> ไม่รู้จะเอายังไงต่อก็เลยว่า คิดก่อนว่า จะกลับที่พักหรือว่าจะยังไง เพราะว่าถ้าเราออกไปลุยอีกน่าจะไม่ไหว น่าจะไม่สบายได้เลย คือจริงๆอากาศมัน-1 -2นะ แต่ว่าความรู้สึกมันแย่กว่าเมื่อวานอะ ต้องเป็นชาร้อนก่อน
I promise that'll never work.
อุ่นขึ้นเยอะเลยทุกคน เกือบไม่รอด
ร้อนไหม
แบ่งกันไม่ร้อนอุ่นๆ แบ่งกันกิน
Seen a lot of yous round here before.
คือตอนนี้กล้องเย็นเฉียบเลยอะ
จริงๆเราต้องมีแผ่นแปะป่ะวะ
เออต้องมีถุงร้อนอะ ลองรอสั่นไหม โอ้ย วันนี้อากาศก็ไม่ได้เย็นมากกำลังดี ตอนนี้คือทนอากาศข้างนอกไม่ไหวจริงๆทุกคนเดี๋ยวว่าจะซื้อแผ่นแปะแผ่น ที่มันทำให้ร้อนๆนะมันจะเป็นถุงร้อนถุงทรายร้อน ก็เดี๋ยวกลับโรงแรมก่อนเพราะว่าเที่ยวไม่ไหวจริงๆมันร้อนมันหนาวจนแบบ คันปาก แล้วก็ เดินต่อไม่ไหวมือเย็น จนขยับจะไม่ได้อะบางทีพูดเดี๋ยวพูดไม่ค่อยได้เลย อันนี้มาสั่งทาโกยากิแล้วเดี๋ยวกลับไปโรงแรมก่อน ขอตั้งหลักก่อนทุกคนอาจจะไม่ได้เที่ยวแล้ววันนี้ <laughs> เพราะว่ามันเย็นจนน้ำมูกไหลอ่ะ โอ้ my god ผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง จะเที่ยวยังไงดี สภาพแบบไม่ไหวแล้วทุกคน วันนี้มันเที่ยวต่อไม่ได้จริงๆ อากาศเย็นเกินไป ขอกลับไปตั้งหลักก่อน เดี๋ยวว่ากันใหม่พรุ่งนี้ น้ำมูกไหลไปหมดแล้ว